เอายัง มาดิ มาเฮ้ยอยู่ไหน เฮ้ย เฮ้ยเชี่ย โอ๊ย
น้องเจน อ่าชื่อแหละ
อาชื่อตอง พวกเราสองคนนะ
นี่แอน นี่น้องเจน
นี่สนิทกันแต่เด็กเลยเหรอ
ก็เกิดที่แฟลตกันทั้งคู่อ่ะ ก็โตมาด้วยกันนั่นแหละ
พี่แอน พูด coffee or tea สิ
Coffee or me
Coffee
เรายังอยู่แฟลตกันได้กี่ปีวะ
ที่เนี่ยแม่งดีสุดละ กูแม่งไม่อยากย้ายไปไหนเลยอะ
แม่ป้านีให้มาเอาเงิน พี่ไม่เห็นอยากอยู่ที่นี่ไปตลอดเลย กลัวไม่ได้ออกไปมากกว่า อารู้ปะ จริงๆหนูก็อยู่แฟลตตำรวจไม่ได้ละ พ่อตายในหน้าที่แต่แม่ก็ไม่รู้จะพาพวกเราไปอยู่ไหน ก็เลยต้องขอเขาอยู่เป็นวัน
แม่เจนน่าจะช่วยพูดให้ได้นะ แต่ถ้าไม่ได้จริงๆอะ พี่แอนไปอยู่กับเจนก่อนก็ได้
ให้เด็กๆช่วยกันขนกระถางเข้าบ้านให้พี่หน่อย พี่ให้ห้าร้อย
ขอบคุณนะพี่นี
จะให้พี่ไปเป็นคนใช้บ้านน้องเจนเหรอ
ไม่ต้องเป็นพี่แอนตลอดเวลาก็ได้ มันเหนื่อย รู้เปล่า
กูหมดปัญญาแล้ว จะเป็นตำรวจหรือจะไปอยู่ข้างถนนกันให้หมดเนี่ยมึงก็คิดดูแล้วกัน
ไม่ให้แอนเกิดมาทำไม
ไอแอนกับไอตองเนี่ยนะ มันอายุห่างกันตั้งเท่าไหร่
พี่แอนรู้จักความรักบ้างปะวะ
เป็นบ้าเหรอ ความรักมันก็เป็นแค่เรื่องของคนมีเงินแค่นั้นแหละ น้องเจนจะเข้าใจอะไร ก็บ้านน้องเจนมีทุกอย่าง
ชอบแอนใช่ป่ะเราอะ
เจนขอจองตัวพี่แอนนะ ห้ามทิ้งเจนไปไหนเด็ดขาด
No space between us.